หันธรรมยังอานาปานสติปาทังพนามะเส
อานาปานสติภิกขเวภาวิตาพหุลิกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว มหาปลาโหติมหานิสังสา ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ อานาปานสติภิกขเวภาวิตาพหุลิกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว จาตารโรสติปัฏฐานเนปริปุเรนติ ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ จาตารโรสติปัฏฐานาภาวิตาพหุลิกตา สติปัฏฐานทั้งสี่อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว โพจังเกปริปุเรนติ ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ สัตตาโพจังคาภาวิตาพหุลิกตา โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว วิชาวิมุตติงปริปุเรนติ ย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ กาทังภาวิตาจะภิกขเวอานาปานสติ กาทังภาหุลิกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า มหาปลาโหติมหานิสังสา จึงมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ เอทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ อารัญญคโตวา ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม รุกขมูลคโตวา ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม สุญญาคารคโตวา ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม นิสิตติปัลลังกังอาภุชิตวา นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบแล้ว อุจุงกายังปณิทายา ปาริมุขังสติอุปัฏฐเปตวา ตั้งกายตรงดำรงสติมั่น โสสโตวะอัสสติ สโตปัสสติ ภิกษุนั้นเป็นผู้มีสติอยู่นั่นเดียว หายใจออกมีสติอยู่หายใจเข้า ทีฆังวาอัสสสันโต ทีฆังอัสสสามิติปจานาติ ภิกษุนั้นเมื่อหายใจออกยาวก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกยาว ดังนี้ ทีฆังวาปัสสสันโต ทีฆังปัสสสามิติปจานาติ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้ายาว ดังนี้ ราสังวาอัสสสันโต ราสังอัสสสามิติปจานาติ ภิกษุนั้นเมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกสั้น ดังนี้ ราสังวาปัสสสันโต ราสังปัสสสามิติปจานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้าสั้น ดังนี้ สัพพกายปฏิสังเวทีอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง จากหายใจออกดังนี้ สัพพกายปฏิสังเวทีปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงจากหายใจเข้า ดังนี้ ปัสสัมภยังกายสังขารังอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจออกดังนี้ปัสสัมภยังกายสังขารังปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจเข้า ดังนี้ ปีติปฏิสังเวทีอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ จากหายใจออกดังนี้ ปีติปฏิสังเวทีปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ จากหายใจเข้าดังนี้ สุขาปฏิสังเวทีอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข จากหายใจออกดังนี้ สุขาปฏิสังเวทีปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขจากหายใจเข้าดังนี้ จิตตสังขารปฏิสังเวทีอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารจากหายใจออกดังนี้ จิตตสังขารปฏิสังเวทีปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร จากหายใจเข้าดังนี้ ปัสสัมปยังจิตตสังขารังอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจออก ดังนี้ปัสสัมปยังจิตตสังขารังปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจเข้าดังนี้ จิตตปฏิสังเวทีอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต จากหายใจออกดังนี้ จิตตปฏิสังเวทีปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต จากหายใจเข้า ดังนี้ อาภิปโมชยังจิตังอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่จากหายใจออกดังนี้ อาภิปโมชยังจิตตังปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่จากหายใจเข้าดังนี้ สมาทหังจิตตังอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่จากหายใจออกดังนี้ สมาทหังจิตตังปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่จากหายใจเข้าดังนี้ วิโมจยังจิตตังอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่จากหายใจออกดังนี้ วิโมจยังจิตตังปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่จากหายใจเข้าดังนี้ อนิจจานุปัสสีอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ จากหายใจออกดังนี้ อนิจจานุปัสสีปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ จากหายใจเข้าดังนี้ วิราคานุปัสสีอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ จากหายใจออกดังนี้ วิราคานุปัสสีปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ จากหายใจเข้า ดังนี้ นิโรธานุปัสสิอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ จากหายใจออกดังนี้ นิโรธานุปัสสิปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ จากหายใจเข้าดังนี้ปฏินิสสคานุปัสสิอัสสสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ จากหายใจออกดังนี้ปฏินิสสคานุปัสสิปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ จากหายใจเข้าดังนี้ เอวังภาวิตาโคภิกขเวอานาปานสติ เอวังภาหุลิกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วอย่างนี้แล มหาปลาโหติมหานิสังสา ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ อิติ ด้วยประการอย่างนี้แล